สวัสดีสวัสด,สสดีพี่น้องหมดทุกคนเนาะก็คือมืัอนี้เฮาสิมาอันณาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะนี่สเลดกับสไตลัสเนาะก็คือกระดานเขียนกับซอเขียนเนาะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้แม่นอันณาอุปกรณ์ที่ว่าเขียนหนังสือเบรลเนาะเขียนหนังสือนูนอักษรเบรลของคนพิการตาเนาะอันนี้เมนอาบ่อันนี้แม,ม่นเล็กจิ้มเนาะ ที่เขาจะเขียนสักลงไปเนาะอันนี้แม่นนะนะบอลที่ว่าเขาจะใส่เจียนะทุกคนทางนอกอาจจะได้ยินเสียงเล็กน้อยให้นะนี่เนาะมันจะเป็นตาจางซี่เนาะทุกคนเนาะแต่และห้องมันจะมีหกจุดเหมนะือนเนาะนี่เห็นบ่อ่า,อาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้มันเราเอามาสาธิตมันเป็นกระดานตัวน้อยเนาะใน,นเมื่อถ้าเราเอาเจียใส่น,นี่เนาะแล้วเราจะจะพับพับตัวนี้เข้ามาเนาะนี่เลยประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ เห็นนะนี่เนาะแล้วเขาก็จะเขียนตามตามล่องนี้เลยเนาะเขาจะเขียนเขียนหนังสืออนาคตของคนพิการตาเขาจะเขียนแต่ขรัวาหาซ้ายเนาะทุกคน,เ,นเขียนนี่นะว่า1นึ่งจุดสจุดสามจุดสจุดหจุดหจุดมี6จุดเนาะ1 3, นเท่ากับสนี่ด้านด้านขวาเนาะมันจะเป็นเทิงสุดเป็น1เนาะลงมาเป็น2ลุรมสุดเป็น3ด้านขวาเนาะอันนี้ด้านซ้ายด้านซ้ายของห้องนี่อยู่เทิงสุดเป็น4ลงมาทางกลางเป็น5อยู่รวมสุดเป็น6 แล้วค่าของมันเนาะค่าของอนาหกจุดอยู่นี่เนะาะหนึ่งเท่ากับสี่สองเท่ากับห้าสามเท่ากับหกเนาะนี่แล้วแต่ละห้องจะมีหกหกหกจุดมันเนาะแต่ละแถวนี้หกจุดหกจุดแต่ละอัน,น,นเนาะก็คือเขามานับเบืองวามีกระดานน้อยนี่มีจากแถว,วะ 2, 4, 6, 8, 10. 10ถอะสองสี่หกแปดสิบสิบแถวเนาะสิบแถวแล้วห้องนี้ นับแต่ใส่ไปขวาหนึ่ามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาวอดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวห้ตาเนาะสาวหตากรโลเนาะสาวหตาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาเจียมาใส่ให้เบึงเนาะเราทากันทุกคนเดี๋ยวไาเอาเจียมาเราลืมเกียมเจียเนาะาตอนนี้เอาเจียก่อน เจียก็เรียนว่าเจียไอซีธรรมดาทุกคนเนาะเจียไอซีเนาะเขาออกมาใส่นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาสาธิตเลยเนาะนี่เนาะไอที่ใส่เนาะเดีประมาณนี้เขาเอาออกเอามาตังซีเนาะเขาเปิดเปิดออกมาตังซีเนาะแล้วเาเจียในใส่นี้ใส่ใส่ให้มันเท่าประมาณนี้เนาะ ออใส่ให้มันเพียงกันเนาะถ้าว่ากระดานตัวนี้เป็นกระดานหน่อยนี่เนาะแล้วพับมาทั้งซี่เนาะอืมนี่เหล่าคมเนะาะถอนติดเลยเนาะแล้วเขาก็จะเขียนนะแต่ยางเขาจะเขียนก่อไก่เนาะคือในห้องนี้มันจะมีหกจุดหกจุดเนาะทุกคนก่อไก่จะมีสี่จุดเนาะตัวยางก่อไก่หนึ่ง 2 4 5ขอไข่1 3โอ้สิออกอยู่บ่เนาะขอควาย1 3 6งงังว1 2 4 5 6จอกจอก2 4 5สอ,สสอเสือ2 3 4 ประมาณนี้ก็เนาะเดียววันนี้เขาสิอ่านได้จังไ๋เนาะคนพิการตาเขาต้องเปิดจีนองเขาเคียนแล้วเฮาต้องเปิดขึ้นมาเนาะเอาเจียวมาเปิดขึ้นมานี่กันยังบบเห็นตัวหนังสือเนาะทุกคนเออปกติเฮาเขียนหนังสือติขวอเออแต่สายหาขวาัวเนาะแต่เขาเคียนหนังสือคนพิการมปนเขียนแต่ขัวหา้ายเปิดมานี่ยังบบเห็นตัวหนังสือพี่น้องเห็นบ่เพราะว่าเขาซักลงแล้วมันมันจะเป็นเป็นห้องห้องอยูย,ยูจุดโตกระดาน ตัวพื้นเะเนาะมันจะเป็นเดี๋ยวเาจะปีนเจีย๋ยกลับมาเนาะปีนเจีย๋ยเนาะปีนมาเนาะทุกคนเนาะนี่ทุกคนเห็นปะ่ะเด้มันจะเป็นจุดจังซีนี่จะยังก่อไก่นี่เด้ก่อไก่นี่ขอไข่นี่คอควยง,วงงวงจอก,จอกสอเสือนี่เห็นป่ะทุกคนเนี่ยน,นี่แหละหนังสือคนพิการตาเนาะเป็นจุดจังซีทุกคนอ่า ถ้าหากว่าท่านใดมีลูกหลานญาติพี่น้องเนาะที่ว่าเป็นคนพิการตาเนาะอยากส่งเสริมพราเจ้าได้ให้พราเจ้าได้เข้าเรียนหนังสือเนาะได้เข้าถึงในการเรียนการศึกษาเนาะกาติดต่อมาหาข้าพเจ้าได้เนาะนี่ทุกคนเห็นป่อกับโบ๊มี่ยังไงเนาะเนื้อเขียนกันมีประมาณนี้เนาะเออแล้วก็ใส่เกียไอซี AC เนาะ อันนี้มันเป็นกระดานตัวน้อยเนาะกระดานตัวใหญ่ก็มีคือกันเนาะเพราะว่ากระดานตัวใหญ่เนี่ยมันจะเต็มขนาดของเกียนเอซีนี่เลยซัมนี่เลยเนาะเวลาเอาเอาเกียร์ใส่เนี่ยมันจะพอดีเวลาเอาเขียนก็จะง่ายเขียนเต็มเกียร์นี่เลยเนาะนี่แหละทุกคนเห็นว่ถ้าเวลาเอาจะเขียนเนาก็ปิ้นกลับขึ้นมาคือเก้าเนาะนี่แล้วก็เปิดเปิดขนาดกระดานขึ้นมาอีกเนาะเออแล้วเาก็มาใส่คือเก้าพี่น้องะนี่เนาะใส่คือบันทึกเนาะโอเค ก็ได้แล้วก็ได้เนี่ยถือกันเนาะเนี่ยเดี๋ยวมันจะอยู่อยู่จุดจุดเดิมเนาะมันมีมันมีล็อกของมันเนี่ยสี่จุดเนี่ยแล้วก็ตึ๊บเข้ามานี่เนี่ยก็จะเขียนแค่เก้าเนาะตัวอย่างเขียนตัวภาษาอังกฤษเนาะ A B C The อืม๋ยวจะลองแถวเน่อยเขียนตัว M M N M L O P โอ้ลงแถว M. M. M o. O. แถว,วิธีเขียนเนาะน New C เบื้องขวเบื้องซ้ายนะครัจะจับแถวเนี่ยเพื่อลงเนาะ M N O P Q ผู้เขียนไว้เขาจะเขียนตับทับทับทบทบทบแล้วนะทุกคน Q R S T U โอุ๊บผิดล้ V แม่ V อ๋อก็ผิดก็ลืมก็ลืมโดนมาได้เขียน W X X X Y โอ้ลงแถวซะกวยวอยู่นี่เนาะอะไวยวนี่ย้อยุ่งเลยทุกคนไวเส็ตเส็อ้ยพีดแล้วตัววเส็เข้นใไหมเซ็โอเคโอเคอะลองเปิดมาบปิงนี่ทุกคนจึ๊บนี่ว๊อดนี่เห็นบ่นี่เป็นตัวภาษาอังกฤษอนี่เเ้อ จะอ่านให้ท่านฟังเนาะเขียนอ่านเองเขียนเองอ่านเองเนี่ย <laughs> A เ e, เนาะเอเอบซดอีเอฟจีเอชไอเจเนี่ยวันนี้กเอ็มเอนี่เนี่ยาะตัวโเนี่ยตพตัวคเนี่ยอาร์เนี่ยว w x นี่ตัว y เนาะนี่ตัวเซตเออนี่ตัวตัวตัวเขียนผิดเนาะเป็นตัว M เนาะตัวนี้วายชิเขียนตัว z นี่เลยหนึ่งสามห้าหกเนี่ยโอเคเนาะจะกคียนยัง,ยงอ่านะจึงคอมเมนต์มาถามเนาะว่าเฮาเขียนว่าเฮาหูจงังใดจื่อจงังใดเนาะให้ทุกคนคอมเมนต์มาถามบ้างว่าเป็นยังเฮาเคยจือนะ่อเนาะ เดี๋ยวเราสิมีคำตอบเนาะโอเคบายบาย